ข้าวแรมฟืน จานโปรดที่ชวนคิดถึง
เมื่อพูดถึงเมืองเหนือเชียงราย นอกจากภูเขาสวยๆ กับอากาศหนาวๆ แล้ว
ยังมีอาหารพื้นถิ่นที่ชวนคิดถึง คือข้าวแรมฟืน
หรือที่บางคนเรียกข้าวแรมคืน อาหารถิ่นของไทยใหญ่ ไทลื้อ ที่มีทั้งแบบทำจากข้าวเจ้าและถั่วลันเตา เป็นของดีที่ใครได้ชิมก็บอกต่อ
ข้าวแรมฟืน มีหลายแบบหลายรส จะยำแบบดั้งเดิม หอมงาและถั่วลิสง จะกินแบบอุ่นในเช้าวันอากาศหนาว หรือแบบน้ำที่เปรี้ยวหวานกลมกล่อม บางคนก็ชอบทอดกรอบนอกนุ่มในเหมือนเต้าหู้เลยเน้อ
เพราะอร่อยและเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถึงกับยกให้ข้าวแรมฟืนเป็นเมนูห้ามพลาดของจังหวัดเชียงราย
แต่ถ้าบ่ได้ไปเถิงเจียงฮายก็บ่ต้องเสียดายไปเน้อ เพราะต๋อนนี้ร้านอาหารเหนือทั่วไทยต่างก็นำข้าวแรมฟืนมาปรุงเป็นจานโปรดให้ได้ลิ้มลอง
แค่ได้ชิมก็เหมือนหัวใจได้กลับบ้าน